ที่สุดของงานประกาศรางวัลที่แฟนๆ ห้ามพลาด Superstar Idol Awards สองพันยี่สิบห้า เวทีอันทรงเกียรติที่รวมเหล่าไอดอลคนบันเทิงไว้อย่างคับคั่ง ขยายเวลาปิดโหวตตามคำเรียกร้อง เปิดโหวตถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพิเศษสุดสำหรับแฟนคลับที่มียอดโหวตสูงสุด สามร้อย ท่านแรก จะได้สิทธิ์เข้าร่วมงาน Superstar Idol Awards สองพันยี่สิบห้า แบบ Exclusive Big Surprise สำหรับแฟนคลับ พบกับประสบการณ์สุดพิเศษกับศิลปินคนโปรด พร้อมสัมผัสดินแดน FC Land ครั้งแรกในวงการบันเทิง กับอาณาจักรรวมพลของเหล่าแฟนคลับ ที่เปิดพื้นที่ให้ FC มารวมพลแสดงความรักและเป็นกำลังใจต่อนักแสดงคนโปรดอย่างใกล้ชิด โดยจะมีการประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมเร็วๆนี้ทาง Official ของ mayatv พบกับการประกาศรางวัล Superstar Idol Awards สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม The Mall Life Store บางกะปิ ตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป